สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับสำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ มาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Retire Working for You นะครับสำหรับ YouTube ช่องนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยค่อนข้างมากนะครับ ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอาหารอะไรทำนองนี้ ทีนี้ทางช่องนะครับได้ทำเรื่องราวที่มีชื่อวิดีโอว่าไทยชนะโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรในขณะที่อเมริกาแพ้ โดยทางช่องได้เขียนไว้ว่าดังนี้นะครับ เหตุใดไทยจึงชนะการต่อสู้โควิด สิบเก้า เหตุใดอเมริกาจึงแพ้การต่อสู้กับโควิด สิบเก้า อะไรทำให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จในการชนะโคโรนาไวรัส นี่เป็นคำถามที่ผมได้รับจากหลายๆคนในช่วงเดือนที่ผ่านมา และวิดีโอนี้จะเริ่มต้นด้วยการแสดงให้คุณเห็นว่า พวกเขาทำอะไรที่เมืองไทย และจะจบลงด้วยการบอกคุณว่าทำไมพวกเขาถึงประสบความสำเร็จ สิ่งนี้จะตรงข้ามกับอเมริกาที่พ่ายแพ้ในการรบเดียวกันนี้อย่างน่าเสียดาย ซึ่งทางเจ้าของช่องนะครับได้อธิบายเหตุผลต่างๆ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมประเทศไทยถึงสามารถเอาชนะไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ซึ่งก็มีคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินะครับที่มาจากประเทศต่างๆ รวมถึงชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้มาคอมเมนต์ไว้อย่างมากมายครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังความคิดเห็นกันได้เลยครับ มาที่ความคิดเห็นแรกนะครับ ขณะที่ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ ฉันรู้สึกประทับใจมากที่สังคมทั้งสังคมมารวมตัวกันในประเด็นนี้อย่างรวดเร็ว ขอบคุณคนไทยและรัฐบาลไทย มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ดีมาก ผมเป็นคนอังกฤษและแต่งงานกับคนไทยที่นี่ในลอนดอน ชาวบ้านในอังกฤษดูเหมือนว่าจะคิดว่าคนไทยมีความสอดคล้องในทุกด้านของชีวิต ผิดกันอย่างไร คนไทยเป็นคนเข้มแข็งที่จะต่อสู้เมื่อมีเรื่องสำคัญ และจะยืนหยัดร่วมกันเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ถามคำถามว่าเหตุใดประเทศไทยจึงยังคงเป็นอิสระในภูมิภาคที่มีความวุ่นวาย เป็นพลังภายในและยืนหยัดในการสร้างประโยชน์ต่อสังคมทั้งในประเทศและระดับประเทศ คลิปประท้วงที่คุณแสดงเป็นตัวอย่างที่ดี คนไทยมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องทำเพื่อประโยชน์ต่อสังคม ในกรณีนี้เป็นคำถามง่ายๆ ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ดีมาก ฉันอยากให้ฝรั่งดูและเรียนรู้มากขึ้น ฉันรู้สึกตกใจอย่างมากที่มีคลิปของชาวตะวันตกที่ไอใส่คนอื่น ซึ่งมันบอกอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับสังคมตะวันตก เจอกันที่เมืองไทยตอนเกษียณที่นั่น ชัยโย มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเขียนไว้ดังนี้ครับ ผมเป็นคนอเมริกัน อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า สิบสาม ปี ผมเห็นด้วยกับทุกสิ่งที่คุณพูด นอกจากนี้ปัจจัยเพิ่มเติมอีกประการหนึ่งในการเปรียบเทียบสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยคือ สายพันธุ์ของไวรัสที่เข้าสู่ประเทศไทย มีการติดต่อน้อยกว่าสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ในอเมริกาและประเทศอื่นๆ ผมคิดว่าวิธีการทักทายของผู้คนในประเทศไทย มีบทบาทที่สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงแรกๆ ในเดือนเมษายน ผมได้ค้นหา สิบ อันดับประเทศที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และทั้งสามคนก็ทักทายด้วยการสัมผัสใบหน้าของกันและกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อีกสามคนจับมือกัน ผมคิดว่าเพราะคนไทยไม่แตะต้องกันเมื่อทักทายกัน จึงลดการแพร่ระบาดและการกระจายของไวรัสในระยะเริ่มต้นได้อย่างมาก ซึ่งทำให้รัฐบาลมีเวลามากขึ้นในการรับมือกับสถานการณ์ก่อนที่สิ่งต่างๆจะควบคุมไม่ได้ มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณพูดถูก คนไทยไม่ได้คุยกันว่าควรสวมหน้ากากอนามัยหรือไม่ พวกเขาคุยกันถึงวิธีการสวมหน้ากากอย่างถูกวิธี วิธีการถอดหน้ากากหลังใช้งาน เสื้อผ้าประเภทใดที่ควรเลือกใช้สำหรับหน้ากากแฮนด์เมด เมื่อซื้อหน้ากากอนามัยหรือหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ไม่ได้ นี่เป็นหัวข้อใหญ่ ซึ่งในตอนนั้นฉันจำได้ โอ้ ลืมไป พวกเขายังพูดถึงวิธีการใช้ซ้ำหรือฆ่าเชื้อกับหน้ากากที่ใช้แล้วด้วย มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ ฉันเป็นคนอเมริกัน อาศัยอยู่ในย่านหนึ่งในกรุงเทพ ฉันเป็นคนทำงานที่สำคัญ ฉันเห็นด้วยกับคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ฉันค่อนข้างจะปลอดภัยและอยู่ในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันอยู่เมืองไทยมา สิบสี่ ปีแล้ว และฉันรู้ว่าคุณพูดถูกทุกอย่างที่คุณพูดในวิดีโอ ฉันเป็นครูในโรงเรียนรัฐบาล นักเรียนที่นี่เชื่อฟังมาก และจะไม่ตั้งคำถามกับกฎใดๆ ที่แตกต่างจากในสหรัฐอเมริกา ที่มีการทะเลาะวิวาทกันสำหรับการบังคับใช้กฎหมายทุกประเภท ขอบคุณที่แบ่งปันความคิดของคุณ ทำได้ดีมาก มาที่ความเห็นต่อไปครับ เราค่อนข้างโชคดีที่นี่ในประเทศไทย ด้านล่างนี่คือ สิบ เหตุผลที่ฉันคิดว่าเราทำได้ดีมาก ข้อหนึ่ง หน้ากาก การตรวจสอบอุณหภูมิ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเมื่อเข้าไปในอาคารใด สอง เคอร์ฟิวระหว่าง ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา สาม การปิดกิจการที่ดึงดูดฝูงชน และจะเปิดอีกครั้งเมื่อได้รับอนุญาต สี่ ปิดพรมแดนกับชาวต่างชาติเป็นเวลา สามถึงสี่ เดือน ห้า รัฐบังคับกักกันสำหรับคนไทยที่ถูกส่งกลับ หก อาสาสมัครมากกว่า หนึ่งล้านคน เจ็ด ห้ามเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แปด สังคมที่ให้ความสำคัญกับกลุ่มมากกว่าปัจเจกบุคคล เก้า การรักษาและทดสอบโควิด สิบเก้า ในราคาที่ถูกและฟรี สิบ ค่าปรับจำนวนมากสำหรับการกักกันหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมากกว่าประเทศอื่นๆ เที่ยวบินระหว่างประเทศเป็นเที่ยวบินจากอู่ฮั่นมายังประเทศไทยบ่อยที่สุด ฉันรู้สึกประหม่ามากในตอนแรกเช่นเดียวกับคุณ แต่ตอนนี้รู้สึกขอบคุณมากกับมาตรการและความร่วมมือทั้งหมดที่ทำโดยทุกคนในประเทศ ความเห็นต่อไปครับ เห็นด้วยอย่างยิ่ง แต่ไม่ใช่คนไทยทุกคนที่เห็นด้วยกับแนวคิดเรื่องการสวมหน้ากาก แต่พวกเขาก็ยังคงทำเพื่อครอบครัว ชาวเอเชียเป็นสังคมส่วนรวมที่คิดเกี่ยวกับคนอื่นๆ ในขณะที่ทางตะวันตกคิดเกี่ยวกับตัวเองในวงเล็บสังคมปัจเจกนิยม มาต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับ สำหรับผู้ที่อาจสงสัยเกี่ยวกับการทดสอบไวรัสในประเทศไทย ใช่ เราไม่สามารถจ่ายค่าทดสอบในห้องปฏิบัติการให้ทุกๆคนได้ แต่ฉันคิดว่าจำนวนการเสียชีวิตได้พูดถึงตัวมันเอง คุณไม่สามารถโกงสิ่งนี้ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งกับคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมหมดหวังที่จะมาประเทศไทยพร้อมกับภรรยาชาวไทยของผม แต่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับทุกสิ่งที่ประเทศไทยทำเพื่อจัดการกับไวรัส ผมแทบไม่เชื่อเลยว่าประเทศไทยจะรอดพ้นจากไวรัส ในทางตรงกันข้าม ประเทศไทยจัดการกับมันราวกับว่าพวกเขาเคยมีปัญหามาก่อนร้อยครั้ง อเมริกา อังกฤษ และอีกหลายประเทศทั่วโลก ยังไม่ได้เริ่มต้นทำตามตัวอย่างของประเทศไทยว่าจะจัดการกับเหตุการณ์เลวร้ายนี้อย่างไร รัฐบาลอเมริกันและรัฐบาลอังกฤษมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินมากจนไม่สนใจชีวิตของผู้คนนับล้าน ฉันเป็นคนอังกฤษ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ คนไทยสนใจคนอื่น สิ่งที่จะแสดงก็คือเมื่อใครบางคนโดยเฉพาะคนมีชื่อเสียงได้รับโควิด สิบเก้า พวกเขาก็จะมาประกาศทางทีวีว่าเราขอโทษที่ได้รับโควิด สิบเก้า และเราอาจจะเผยแพร่ไปยังอีกหลายๆคนโดยไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นการขอโทษอย่างสุดซึ้ง จากนั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ตรวจสอบเส้นทางของพวกเขาย้อนกลับไปว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนและเข้าถึงผู้คนกลุ่มไหนบ้าง ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมออกจากประเทศไทยไปใช้ชีวิตในสหรัฐอเมริกา และตอนนี้กำลังคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับการย้ายกลับอย่างแน่นอน มันเป็นความท้อแท้อย่างแท้จริงที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาในฐานะพลเมือง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเลยครับ เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกาที่อาศัยอยู่ที่นี่ในประเทศไทย ฉันมาที่นี่ในเดือนมีนาคมเพื่อจัดงานแต่งงาน แต่ตัดสินใจที่จะอยู่ให้นานขึ้นเนื่องจากสถานการณ์แย่ลง ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ ฮ่าฮ่า ฉันจะอยู่แค่ไม่กี่สัปดาห์ แต่ตอนนี้เริ่มสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนแล้ว ชีวิตก็ดีดี เป็นวิดีโอที่ดี ฉันตื่นเต้นที่จะได้สำรวจกรุงเทพในสัปดาห์หน้า ความคิดเห็นต่อไปครับ รักวิดีโอนี้และหัวข้อของคุณก็สมเหตุสมผลมาก ฉันเคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลาหนึ่งปี และฉันมีความสุขกับการอยู่ที่นั่น เพราะผู้คน พวกเขาเป็นคนที่เป็นมิตรและไม่เป็นอันตรายมากที่สุด ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีระเบียบวินัยที่ดี และความรักที่มีต่อประเทศของตนเอง คือฉันคิดว่าอะไรทำให้พวกเขาอยู่รอดและชนะการระบาดครั้งนี้ ฉันหวังว่าเราจะได้ใช้วันหยุดอีกครั้งในสถานที่ที่สวยงามแห่งนี้อีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมคริส อิจฉาคนที่อยู่อาศัยที่นั่นมาก ตอนนี้ฉันอยากไปเมืองไทย ฉันเป็นคนไทยและอาศัยอยู่ในอเมริกา ฉันรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจกับผู้คนที่นี่ ฉันขอให้ทุกคนหยุดต่อสู้และช่วยเหลือกัน แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลที่นี่ ขอให้โชคดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ คุณพูดถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับความคิดของคนไทยในการจัดการกับโควิด ในทางตะวันตกไม่ใช่แค่ในอเมริกา แต่โดยทั่วไปทางตะวันตกมันเป็นความคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉันรู้สึกเศร้า ความคิดเห็นต่อไปครับ สิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องสมเหตุสมผล พ่อแม่ของฉันพาเราไปอเมริกาเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น แต่ตอนนี้เราอายุมากขึ้น ฉันอยากกลับไปเมืองไทย ฉันยังคิดถึงบ้านของเราในภาคเหนือของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันชอบสตรีมนี้ มีอะไรอีกมากมายที่ทำให้ประเทศไทยตอบสนองต่อเชื้อโรคได้ดีขึ้นมาก รวมถึงวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี การต่อสู้ที่ทำให้เกิดโรคในร่างกายของเรา คนไทยเป็นโรคอ้วนน้อยลงและรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าทางตะวันตก และนอกจากนี้วิถีชีวิตของพวกเขายังเครียดน้อยกว่ามาก แดดจ้ามากและเหมือนที่คุณบอกว่าอย่าจับมือและกอดแบบที่เราทำ ประเทศไทยมีวิถีชีวิตที่ดีกว่าในวงกว้าง ทั้งหมดที่คุณกล่าวถึงในวิดีโอช่วยให้พวกเขาโดดเด่นในหัวข้อที่ดีต่อสุขภาพเกี่ยวกับการต่อสู้กับเชื้อโรคของเราเอง มีรายละเอียดอีกมากมายในหลายแง่มุม คุณโชคดีที่เกษียณอยู่ในประเทศไทย หวังว่าฉันจะสามารถสร้างสถานการณ์เดียวกันได้ในบางจุด เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ สวัสดี ขอบคุณสำหรับวิดีโอ ฉันมาจากสหราชอาณาจักร แต่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมา สิบห้า ปีเต็ม ฉันชอบที่ตอนแรกคุณรู้สึกตกใจและไม่ชอบมาตรการที่เข้มงวด และกังวลว่าประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นฮอตสปอตสำหรับไวรัส ฉันคิดจะกลับไปอังกฤษ แต่โชคดีที่ไม่ได้กลับ ฉันแอนตี้คนใส่หน้ากาก แต่แล้วฉันก็เห็นว่าประเทศไทยเอาชนะไวรัสได้ ในขณะที่ชาติตะวันตกกำลังแย่ลงมาก ฉันคิดว่ามันเกี่ยวกับวัฒนธรรมตะวันตกที่ทุกคนไม่สนใจคนอื่น ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับวิดีโอนี้ และฉันได้แชร์สิ่งนี้ให้กับเพื่อนที่ต่อต้านหน้ากากของฉันในสหราชอาณาจักรด้วย คำพูดที่ดีเพื่อพยายามให้พวกเขาเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องการเมือง แต่จะช่วยได้ในระยะยาว และหวังว่าจะเปลี่ยนใจ หวังว่าจะได้กลับมาเยือนประเทศไทยที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกครั้ง ดีแล้วทำต่อไป มาต่อกันที่ความเห็นต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ดี เช้าวันนี้ฉันเห็นข่าวในอัลจาซีราขณะที่ฉันเตรียมตัวสำหรับเช้าวันใหม่ที่ภูเก็ต ข่าวถามคำถามว่าทำไมประเทศไทยถึงสร้างความมหัศจรรย์ของโควิดได้ขนาดนี้ คำตอบคือในระดับใหญ่เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อม ซึ่งมีมานานหลายทศวรรษ การเตรียมพร้อมดังกล่าว เป็นระบบการแพทย์สากลชั้นยอด สำหรับสถานการณ์ของอเมริกา เป็นภัยพิบัติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ วิเคราะห์ได้สุดยอด ทำได้ดีมาก โควิด สิบเก้า แสดงให้เห็นถึงค่านิยมจุดแข็งและจุดอ่อนของสังคมอย่างแท้จริง บางประเทศเป็นผู้ชนะที่ชัดเจน และหลายประเทศเป็นผู้แพ้ที่ชัดเจน เป็นที่ชัดเจนสำหรับผมว่าสังคมตะวันตกจำนวนมาก ไม่ได้ใช้มาตรการที่มีเหตุผลใดๆในการต่อสู้กับสถานการณ์นี้ เนื่องจากความหยิ่งผยอง โง่เขลา และความต้องการเสรีภาพส่วนบุคคล ความเป็นปึกแผ่นไม่ใช่จุดแข็งของตะวันตกในความคิดของผมครับ ก็มาถึงความเห็นสุดท้ายนะครับ ซึ่งมาจากความคิดเห็นของเพื่อนบ้านอาเซียนของเรามาจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ คนไทยมีระเบียบวินัยดีและเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือประเทศที่ฉันอยากอยู่จริงๆ ผู้คนที่เป็นมิตร ชีวิตที่ไม่แพง ฉันจะถามหาอะไรได้อีก ฉันไม่รู้จักรัฐบาลของพวกเขามากนัก แต่อย่างน้อยผู้คนก็พร้อมใจกันเป็นสังคมปลอดโควิด เสียใจที่ต้องบอกว่าประเทศของฉันขาดอะไรไป ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ต่อกรณีที่ว่าประเทศไทยทำไมถึงชนะโควิด สิบเก้า และอเมริกาถึงแพ้จาก channel ทาง YouTube นะครับ ที่มีชื่อว่า Retire Working for You นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงช่องคำอธิบายนะครับ ลองเข้าไปฟังกันได้นะครับ เขาพูดไว้ได้ดีมากๆนะครับ รวมถึงวิดีโอน่าสนใจแล้วก็ดูสนุกมากนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปจาก Up Comment นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ